สวัสดีครับคุณผู้ชมครับวันนี้พามา แนะนำใบมีดตัดหญ้าอีกหนึ่งยี่ห้อนะครับที่ ลูกค้าซื้อเครื่องแล้วเราแอบแถมอันนี้ให้ไปนะ ทำให้ลูกค้านี่รู้สึกว่ามีอีกหรือเปล่าใบนี้มันคมดีเหลือเกินนะครับยี่ห้อ TNK นะครับ12 นิ้วทรงมะละกอเป็นสแตนเลสแบบนี้นะครับนี่ฮะสเปคครับหนา 1.6 มิลลิเมตรนะครับ ใช้ได้กับเครื่องตัดหญ้าทุกรุ่นทุกยี่ห้อนะครับ12 นิ้ว 1.6 มิลลิเมตรปกติราคาอยู่ที่150 บาท วันนี้เราจะขายในราคาเพียง88 บาท ไม่รวมส่งนะครับ ค่าส่ง50 บาท นะครับ ใบละ88 บาทนะครับค่าส่ง ครั้งละ50 บาทอย่างนี้ดีกว่าพี่จะซื้อ3ใบ5ใบก็50 บาทนะครับค่าส่งนะครับคิดราคาเดียวค่าส่ง ลองดูนะฮะตัวนี้ขายดีนะฮะเดี๋ยวให้แกะให้ดูนะครับ แกะให้ดูนะครับ นี่นะฮะแกะออกมาแล้วนะครับนี่คมนะครับความคมนี่แบบ คมกริบเลยนะฮะตัวนี้ ขายดีนะขายดีมากที่ร้านคมมากๆเลย ใบมีดคมมันได้เปรียบนะครับ ได้เปรียบตรงที่ เวลาเราตัดเนี่ยเราไม่ต้องเร่งเครื่องเยอะประมาณสัก 7,000 8,000 รอบก็พอแล้วนะครับ มันก็จะช่วยให้พี่ประหยัดน้ำมัน ได้มากขึ้นเทคนิคในการใช้ใบมีดก็คือว่า ข้อมูลจาก นักตัดหญ้ามืออาชีพนะครับเขาก็จะเจีย ก่อนตัดทุกครั้ง นะครับแล้วเขาบอกว่าวิธีสังเกตว่าใบคมไม่คมก็คือดูตอนที่ตัดถ้าเกิดหญ้าแตกละเอียดแสดงว่าใบไม่คมนะครับ ถ้าตัดแล้ว ใบหญ้าออกมาเป็นใบแสดงว่าใบมีดเราคมดีไม่ต้องเร่งเยอะนั่นเองนะครับ สวยครับงานดีมากเลยนะครับ ก็เคยแอบแถมให้ลูกค้าไปแล้วเขาก็มาซื้อเพิ่ม เยอะนะครับก็เลยคิดแคมเปญนี้ขึ้นมาว่า อ่ะใครอยากได้ขายในราคา88 บาทนะครับมีจำนวนนะฮะมีจำนวนสั่งเข้ามาได้เลยนะครับ หลักน่าจะหลายร้อยใบนะครับที่โรงงานเขาแจ้งมานะครับ อันนี้จากปกติ150 บาท150ไม่รวมส่งนะเราลดให้เหลือ88 บาท ไม่รวมส่งค่าส่ง50 บาท นะครับใครที่ชื่นชอบและมองหาใบมีดคุณภาพดีอีกหนึ่งรุ่นนะครับยี่ห้อ TNK นะครับ แจ๋ว ลองดูฮะสวัสดีครับ